ท่านใดจะถวายจตุปัจจัย อภัยทานแล้วแต่ เรามีโอกาส เราถอดถอดอะไรบ้างฮะถอดรองเท้า ถอดรองเท้าเพื่อให้แม่ธรณีเป็นสักขีพยานถอดหมวกเพื่อให้ชั้นเทพเทวดาที่มองเห็นเรา ถ้าใส่แว่นตาดำต้องถอดปล่อยวางเพราะชีวิตเราเกิดมาไม่มีอะไรนอกจากพิธีการอะไรต่างๆตามกำหนดการ ถือว่าเป็น กุศลนั้นยิ่งใหญ่ นะครับ ได้ร่วมเดินทางมานะครับไม่ว่าจะเป็นสายบน จากทางด้าน กรุงเทพ ที่เดินทางมานะครับที่วัดบ้านผาแบ่น เชียงคาน ด้วย พิธีการต่างๆหลักการปฏิบัติต่างๆนะครับเรา ตักบาตรทุกท่านคงจะทราบดีนะครับ วางอย่าให้มือสัมผัสขอบบาตรใช่ไหมฮะ อันนั้นคือขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีต่างๆที่ได้ ร่วมทำถวายจตุปัจจัย นะครับท่านก็วาง แล้วแต่ท่าน ที่จะนำ
ขอให้ทุกท่านนะครับ อยู่ในความสงบนะครับ มีสมาธิในการบริจาคทานนะครับ เพื่อที่จะ ส่งผล ถึงกับ ตัวเองนะครับ ที่จะในการปฏิบัติหน้า สำหรับญาติโยมที่จะ ร่วมใส่บาตรนะครับ ก็ จะเรียงแถวนะครับ ยาวไปทาง ทาง พระประธานนะครับเนาะ
ครับผม
ที่บันไดพญานาคนะครับ พระคุณเจ้าจะ มอบ จากทาน
แน่นอนครับพุทธศาสนาที่ทุกท่านได้ยึด เหนี่ยวจิตใจไว้นะครับของคนไทยซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็คงอยู่จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปี องค์พระศาสดาพระองค์ที่ได้ ตรัสรู้ รู้แจ้งรู้จริง นั่นคือความหมายของคำว่าพุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน วันนี้ได้มีพระคุณเจ้าได้ร่วมบิณฑบาต นะครับท่านมีโอกาสได้มา น้อยมากครับ ในการเดินทางมาแล้วก็มีโอกาสที่คือโลกมันกลมใช่ไหม โลกมันกลมกับที่เราจะเดินทางมาพบเจอกัน
ก็เป็นวัดที่ ก่อตั้งมาก็ประมาณแปดสิบ แปดสิบสี่ปี
แปดสิบสี่ปีนี่ครับ
นะครับเป็นที่สำนักทะเบียนพุทธนะครับ
สำนักทะเบียนซึ่งซึ่งคือถ้ามีวัดที่ไหนในในเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องป่าป่าไม้เนี่ย ช่วยได้เยอะมากเลย นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีก็คงจะเป็นป่าไปแล้ว
ก็ ความสงบนะครับร่มรื่นในบริเวณวัดนะครับก็ทางกรรมการก็จะ ปลูกต้นไม้เสริมไปเรื่อยๆ
ครับ เราคงจะรวมเรื่องของ สมุนไพรทราบข่าวว่าบริเวณใกล้ๆวัดนี่มีสมุนไพรเยอะมากมาย
มีมี มีมีเยอะครับที่ บริเวณด้านด้าน ภูเขานะครับเพราะว่า ทางพระคุณเจ้านะครับที่ รู้เรื่องการ สมุนไพรนะครับเยอะครับ
นะ ที่ท่านมีโอกาสได้มาตักบาตรนะครับก็คือแน่นอนครับมาถึงเชียงคานก็ในช่วงเช้า ก็มีวิธีการตักบาตร บางท่านบอกเอ๊ะตักบาตรข้าวเหนียวแล้วพระจะฉันอะไร นะ เรื่องของกับเป็นเรื่องเก็บข้าว นะแต่ว่าสิ่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดก็คือมองเห็นในเรื่องพืชผักและอาหาร สมบูรณ์ แล้วมาให้ให้อะไรนะ ให้บุญให้กับคนที่
ข้าวนะครับหาข้าวเนาะ
ใช่ มันจะเป็นวงจรเป็นวงจร เพราะฉะนั้นจะมีคำถามจากวัยรุ่นว่าเอ๊ะทำไมเราต้องตักบาตร แล้วเราจะได้อะไร เรามองไม่เห็นนะฮะ บุญและบาปเรามองไม่เห็นนะแต่อากาศที่เราหายใจเนี่ยมันมีจริงไหม มันมีจริงนะ มันมีจริงว่ามีอากาศที่หายใจที่บริสุทธิ์ มันก็มองไม่เห็น นั่นแหละฮะก็เหมือนกับเราทำทำบุญนะ บางท่านบอกได้อะไรมองไม่เห็นนะฮะก็เหมือนกับอากาศที่ล่องลอยมาแต่มันมีจริงไหม มันมีจริง นะครับที่เราเล่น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 ไลน์เล่นเฟซต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นสัญญาณที่เข้ามาในโทรศัพท์แต่มีจริงไหมมีจริงสิ่งที่เราทำนั่นแหละ ท่านเรียกว่าคุณและบาป ท่านเอาคำตอบนี้ไปบอกได้เลยว่า อากาศที่ลูกหายใจมีจริงไหมโยมมี แล้ว สร้างไว้
ห้ามบัตร
อธิษฐานจิต แผ่เมตตา สัพเพสัตตา วาจา พระคุณที่ใหญ่ที่สุดคือบิดามารดา นะ บางคนนี่คือพอครบรอบวันวันเกิดตัวเอง เลี้ยงเพื่อนฝูง เหล้าเบียร์เพียบ แต่ข้าวสักคำ หรือโทรศัพท์สักนิดหนึ่งที่จะโทรบอกแม่กับพ่อมาทานข้าวด้วยกันไม่มี พระคุณพ่อพระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าใดๆทั้งสิ้น นะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีทุกท่านได้ ร่วม ทำบุญกุศลใหญ่ นะที่มีคณะเจ้าภาพต่างๆที่เดินทางมาด้วยแรงศรัทธานะฮะ อยู่ไกลขนาดไหนฮะ จากเชียงรายใช่ไหมฮะเชียงรายมีสุพรรณ
สุพรรณด้วย
สุพรรณบุรี
สกลนครด้วย
สกลนคร นะครับแล้วก็กรุงเทพมหานคร นะครับคณะ คณาจารย์นะครับ ของกรมการแพทย์นะครับ เข้ามาหลายๆคณะนะทางด้าน
โรงพยาบาลภูมิพล
ใช่ครับอันนี้ผมก็ดูแลไป
เจ้าหน้าที่ปตทครับ
นะครับก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับซึ่ง ในการดูแลไม่ว่าจะเป็นโรงทานต่างๆนี่แหละเขาบอกว่าทำอย่างเดียว นะแต่ถ้าเกิดใจกายบริสุทธิ์ ใจกายบริสุทธิ์นะครับลองปฏิบัติอย่างนี้ฮะหลักการต่างๆหรือว่าขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีต่างๆที่คนที่ เริ่มมาตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อแม่ใจกายบริสุทธิ์เข้าเขตพุทธาวาสก้าวข้ามธรณีประตูทำไมถึงก้าวข้ามทำไมต้องเอาขาข้างซ้ายเข้าก่อน มีความหมาย ทุกอย่างมีความหมายหมดเลย ขาข้างซ้ายหัวใจอยู่ด้านซ้ายเอาใจที่บริสุทธิ์ หน้าวัดเอ๊ะทำไมถึงต้องมียักษ์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนัสสะ ปัญจศีลานิย จามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
สรณคมนังนิธิตัง
สาธุอมะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปดังสมา
ปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อิมานิปัญจ
สาธุ อ่าบัดนี้ อ่าว่านะโมพร้อมกันก็จะได้กล่าวภัตตาหารพร้อมปัจจุปัจจัยไสยทานทั้งหลาย อ่าพร้อมแล้วพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกัง ผู้มีศีลทั้งหลาย ทานที่ข้าพเจ้า ถวายดีแล้วนี้ ขอจงเป็นปัจจัย ให้ถึง ยังแห่งพระนิพพานด้วยเถิด อิมานิมยังพันเต มัตตกะภัตตานิ มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันตาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งข้าวบิณฑบาต พร้อมทั้งภัตตาหาร และปัจจัยสยข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยผู้มีพระคุณทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี มีบิดามารดา ปู่ย่าตายายที่ได้กล่าวมานี้ ยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจะได้เบียดเบียนไปแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณ ได้รับผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำบุญอุทิศไปให้ ถ้าหากว่า ดวงวิญญาณ ท่านทั้งหลาย ได้รับทุกข์ ก็สุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมด้วยเทวบุตรเทวดา แม่ธรณี แม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนางเวร ลูกเต้าหลานเหลน และสังฆญาพระเจ้าทั้งหลาย ได้ทำบุญอุทิศในวันนี้ พร้อมด้วย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต คาอัมหาตังปาปูนันโต ภิกขุจาอุบาสโกจาอุบาสิกาจา กรหัตถาจาเดรัจฉาจาเทวตาจาวิญญาณังสุขังปริโภชันโต
สาธุ
พิธีกรรมไตรที่โยมวาง วางอยู่หน้าองค์พระก็เจ้าภาพก็อัญเชิญมาคนละไตรเลยเป็นแถวคนที่ยังไม่วางก็ไปไปไปอธิษฐานวางเอานะแล้วก็อุ้มของท่านมา เป็นขบวนหมดเลย ส่วนองค์กฐินประธานให้เดินนำหน้าแล้วส่วนที่ถือธงอ่ะก็ให้ถือมาด้วย นะธงทั้งหลายโยมก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้างนะ มี
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาระเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ครั้งคุณโยมสวดสามครั้งอิติอิติอิติปิโสสามครั้งเลย
อิตุโขภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ถอดรองเท้า ไว้ด้านล่างนะครับรองเท้าไม่ต้องถอดไว้ตรงบันได เดี๋ยวเดินขึ้นไปขึ้นมาเดี๋ยวล้ม ถอดเกิบไว้ข้างล่าง ล่างสุดครับ บางท่านอาจจะนั่งไม่ถนัด มีเก้าอี้อยู่ด้านข้าง เรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับขยับใกล้ๆเลย บ่ต้องย่านพระ บอกเด็กน้อยไม่ได้บ้างอย่าเข้าใกล้ลูกอย่าเข้าใกล้พระลูกเดี๋ยวสิบาปเปลี่ยนไม่ได้บ้างเนี่ย เด็กน้อยก็เลยย่านพระเท่าเสมอ ตำรวจผิดบัดตำรวจบ้างระวังตำรวจจับด้วยตำรวจ บางท่านอาจจะนั่งไม่ถนัด มีเก้าอี้อยู่ด้านข้าง เรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับขยับใกล้ๆเลย บ่ต้องย่านพระ บอกเด็กน้อยไม่ได้บ้างอย่าเข้าใกล้ลูกอย่าเข้าใกล้พระลูกเดี๋ยวสิบาปเปลี่ยนไม่ได้บ้างเนี่ย เด็กน้อยก็เลยย่านพระเท่าเสมอ
ข้าพเจ้าก็จะคำกล่าวอัญเชิญเทว บุตรเทวดาเทพเทวาทั้งสี่ทิศทิศก่อนจะกล่าว คำถวายพระกฐิน ว่าหน้าอยู่ในสันฟ้าดูสิถึงโสรสหะพรมทะแรงล่ามาอยู่ท่าคอยฟังทั้งสุรลินอินพรมยมราชกับทั้งอากาศเทวดาที่อยู่ที่เนาอยู่สันตาตุมหาราชพร้อมทั้งพญาเวสสุวรรณกุมภกันคันทัพพยัคฆ์อารักษาพร้อมทั้งนาคานาคี กับทั้งพระอรุณนวดีตนพาดแถวโลกีกับทั้งพลือ รัศมีพุ่งยามดีกับเจ้าแม่ธรณีผู้องอาจผู้รักษาหน้าน้ำมันกว้างใหญ่ไพศาลพร้อมด้วยนางนาคน้อยเมขลาผู้รักษาหน้าน้ำสมุทรสาครสุดด่านน้ำวังที กับทั้งโบคระเท้าพญาโยมพิบาลสิริอุตตะอำมาตย์ผู้ฉลาดรักษาบัญชีอยู่ในเมืองผีและยมโลกบัดนี้ก็ข้าเทินสาธุ สาธุสาธุ โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมารัง กฐินะจีวระทุกสัง สังขัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายกฐิน พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ท่านรับแล้ว จงการกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาเรเอวังอุปันเนนะตุเสนะกตินัทธาโรวัสสังวุฒานังภิกขุนังภะคะวตาอนุญญาโตเยนะอากังขมานัสสังกัสสะปัญจกปิสันติ
คุตตสีโรสัพพมหาลโก พาหุสุโตธัมมทโรวิยนทโร สัพพมจารินังสันทัสโก สมาทปโกสมุเตสโก สัมปัสสโก พาหุนังอาจาริโยหุตวา โอวาทโกอนุสาสโกกทินนะทุสังอายสมโต คุตตสีรัสสะ ทาตุกาโมตาสมิงกทินังอาทาลัน
กัสสะอิมังสปาริวารังกทินะทุสังดาตุงสัพพสีมัสสะสังคัสสะรุจติสาธุพันเตสังโฆอิมังกทินะทุสปริวารภูตังติจีวรังสะเทมาติกัมมสันนิธานังกโรนตุ
ชงบัญญธร คุณศศิธรพึ่งบุญหน้าอยุธยานะครับ
รับด้วยกันนะเอาผ้ารับด้วยหรือจะโยมด้วยก็
แล้วก็บริษัทกอลิฟ โปรดักต์จำกัดนะครับ
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ทีนี้เราเอา บริวารเข้ามาผ้าไตรมาไว้เบื้องหน้านี้ก็ได้นะ
แล้วจากนี้จะมีคุณ
พุทธสีโลเป็นผู้ได้รับมอบ
จรัสพร
พี่นายเห็นแล้ว ต่อไปพระจะสวดยติอุปโลก ให้เป็นองค์เดียวกันหมดที่ ผ้าที่มาจากณภากาศทั้งสี่ทิศอันเป็นของบริสุทธิ์ตกณเบื้องหน้านี้ เมื่อพระสงฆ์ได้พิจารณาเห็นแก่คุตตสีโล เป็นผู้มีจีวรเก่าเป็นผู้สมควร ที่มีข้อวัดปฏิบัติอันกิริยาจารวัตรอันนอบน้อมและเหมาะสม ในคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ได้พิจารณาเห็นแล้วและคุตตสีโลเป็นผู้เหมาะควรที่จะได้รับผ้าและก็ได้การกฐินในวันนี้ ที่เจ้าภาพได้นำมาถวายก็ขอให้ท่านมาพระที่อยู่เบื้องหน้ารับไว้ก่อนนะรับไว้แล้วก็วางไว้เบื้องหน้าท่านก่อน รับไว้วางไว้ก่อน เฉพาะผ้าเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวบริวารพวกปัจจัยต่างๆก็เดี๋ยวค่อยน้อมถวายพร้อมกับองค์พระประธานบันไดพญานาคทีหนึ่ง ขอสวด เสร็จในการกฐินตรงนี้ก่อน หัวใจพระกฐินคือผ้าเอกแต่ในใจหนึ่งที่ผู้ครองได้เลือกพิจารณาเพียงผืนเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราก็ได้อานิสงส์รวมกันทั้งหมดนะฮะพุทธนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้คือโยมนางที่อ่านรายชื่อเมื่อวานคุณชัชกรวิชัยกมลฉัตรอยู่โคราชเหมือนกัน เป็นนักธุรกิจส่งนมตามโรงเรียนทั่วประเทศ และก็เป็นเจ้าภาพดวงตา โดยเฉพาะที่วัดภูน้อยพระประธานหลวงพ่อขาวพุทธิมิตรคุณโยมก็เป็นเจ้าภาพดวงตานินฝังเพชร
นาสาธุนะลูก ทุกคน
สาธุ สาธุ สา
สาธุ
อนุโม
อนุโม ทา
ทามิ
มิ
ยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาขินังปะทังขิ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।